ค่ะ มื้อนี้ครูกุ๊กจะพากินนี่ค่ะ ตำกล้วย ตำกล้วย ใส่บักส้มหาว บักนาวโห่ ใส่บักนาวเฮานำเลยค่ะ ใกล้ๆ นี่ ใกล้ๆ นี่ อยากลงใกล้ๆ ค่ะ นั่นค่ะ แล้วก็ตำบักต้องค่ะ เบิ่งเนี่ย ใหม่ๆ สดๆ มาเลยค่ะ เบิ่งกันดูค่ะ กินใส่กับใบบักยมเฮาค่ะ กินเป็นเมี่ยงเลย คุยลงไป ส้มบักนาว เอ้า ตอนปลาแดกก่อนหมู่เลยค่ะ นี่ค่ะ จีกปลาแดกค่ะลูก ยอดผักกระเฉดก็เก็บมาใหม่ๆ เลยค่ะ ลองเบิ่งนะคะนี่ ยอดบักยมเฮา กินกับเมี่ยงแซ่บ คือขึ้นพร้อม จีกปลาแดกมาแซ่บเลยค่ะ นี่นะ แซ่บอีก เนี่ย ตรงนี้ ตอนปลาแดกอีกมันแซ่บหายแซ่บขาดนะครับ กินแล้วก็มีโปรตีนเนี่ยค่ะ แซ่บ หมักตั้งแต่ 2 ปีด้วยค่ะ แซ่บ
แล้วเหรอบ่ฮะนี่
ค่ะ นี่ค่ะ ดูยอดเขาบอกนี่บ่ธรรมดาเด้อค่ะ ยอด คุยลงไป กินผัก